สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ ขนเขา ขนเขามัดพี่น้องโอ้ย คือผลสีมาเนาะมื้อนี้วันที่ห้าพี่น้องวันที่ห้าตุลา สองพันยี่สิบห้า ป้าตัวพากันเร่งขน เขาก็ไล่รถหนึ่งยังอีก คันบ่สองค่ะสามรถ โอ้ยฝนสิมาฮัก ฮ้อนแบบ สุดๆเลยความฮ้อน
สบายดีพี่น้องสบายดี
ป้าตัว
หนีฝนพี่น้องฝนเขาหนีฝน
ฝนอยากมาปัดแหงฮ้อนนะลุงเนาะ
ฝนยังมาแห้งกระห้อนแห้ง
แหงเฮาเร่งเด้
เอาแห้งกันเร่ง
เฮาเร่งโอ้ย
ฝนห้อน
ฮ้อนเป็นฮ้อนพี่น้องเร่งเป็นเร่ง ฝนสิมา กรมอุตุว่าฝน พายุสิเข้ามื้อนี้ รอบรอบได้ก็ตามเขา คนแล้วก็ยังดีเนาะตอนนี้สิบโมงครึ่ง เขาผู้ปั่นเขาก็ เร่งจนจักสิระเบิด เฮาผู้คนก็คือกัน ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนเด้อพี่น้องจักหน่อยเนาะ
นี่แม่ชุก
อ่าตัว ลุงเพิ่นสิไว้ปั่นเทื่อเดียวยังบ่ได้เกี่ยวอีก
ยาวยาวพี่น้องเอ้ย
สิบกว่าไร่
จะมาแล้ว
เสียงหายใจขอโทษขออภัยพี่น้องโอ้เร่งแห้ง หายใจนำก็บ่อยากทัน มันมาเตือนตั้งแต่ตีห้าพู้น ลงมาแต่บ่แห้ง สองรอบเลยมาเตือนมื้อนี้ ผล รอบที่สามบาท จักสิว่าของแท้บ่จัก โพดว่าฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนนี่รอ ลมก็มีอยู่แต่ว่าฮ้อน บ่สู้
มาแล้วเบาเลย
บ่สู้เฮาเร่งยางลง
เย็นห่วยๆมาแล้ววะ
เออลมเนาะใครเนี่ยลมพัดฝนหนี
เออลมพัดไอ้ฝนมาได้เย็นห่วยๆอยู่
อ้าวเห็นก็มาบ่ ก็รอสิหนีพัดแหงมา
อย่าเด้ออย่าเด้อ ตกตากแล้วตอนนี้นะ
น้ำก็เป่งบ่ตกเลยเนาะ
แม่ แต่ยังไงน้อยยุคมันนะตากที่พ้นกับ มันบ่มีน้ำในนาเนาะ
โดย
เขาไม่ได้ย่างกูให้อยู่ไหน เดี๋ยวแล้วก็ใครอยู่มันก็มีอยู่เล็กน้อย เอาพี่น้องสิได้ย่างกูให้
มันเช้ามานี่วัน วันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งกับแบบมันเล็กเล็กหน่อย ห้องก็สี่มือว่าอะไรกับพ้นเช้าตกนี่สี่มือ มือที่สี่คือมือนี่แหละ คันบอกมา
เจ้าแล้ว เออ นี่ว่ากูให้ เออนั่น อันว่าจูงเป็นนะ เอาเบิดเนาะ สนุกดีอันนี้ ต้องให้ท้ายแล้วเนาะ ใช้เกี่ยวกับที่ให้เฮ็ดมัดกระดับแล้วอ่ะ ฉันบ่ได้
ลงให้นากรโลดลุงเอ้ย ลงให้นากรโลด มันยังประดับแล้วใครแน่กันมา ประดับน้ำลังนี่โอ้
หลายได้เปล่า
โดย คันประดับน้ำลังนี่เมื่อย
เนาะ
ประดับก่อนใครแน่
แมนแมน เมื่อน่ะก็ว่าสิให้อยู่บนลงอยู่ครับ มันประค่ำมันยังบ่แล้วของพูดนะ
เนาะ
ลงก็ได้ ที่ค่ำนั้นสิไปซ่าได้ป่ะเนี่ย
แม่นพระคนประเริ่มเมื่อย
เออคนพล่าแหละรอบแรง
คันว่าเออประดับ ประดับตอนแรกคือ
หาว่าไหม
ปานนะเขาผู้บยานก็ตัดเฉยเลยพี่น้อง ตัดเฉยผลสิมากับบ่สน
เช้ามาแล้วบ่ปากกูตีแล้วเนาะ
<laughs> ไปค้นข่าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานทั้งให้หน้านี่หลายคนอยู่พี่น้อง น้องคำกับมา มาหาผู้บ่าวเพิ่นบ่าวไทยบ้าน
โน่โน่มาพี่โน่
เสือกะซีคือกันอีก
หามาอยู่พี่ไว้ไว้ มันอยากขนมนี่ป้าเอาขนมใหม่มาไว้
เขาลุงแท็กเขาปลาแท็กเนาะ
โน่มาให้แม่มันค้นข่าวนะมาพี่โน่ สิพาไปซื้อขนมนี่ อืมบังโน่มาขัดจังหวะแม่เลยบัดนี้จะเป็นมันบ่ได้เรื่องเนาะ อุ้ยบ่ได้บ่ได้ตัวนี้
นี่จะไป ตายนี่จะ นี่พี่น้อง ยุ่มยำยุ่มยำเลย
มันสั่งมากกะลีนะ
ป้าแตกลุงแตกคือว่า
มันละลาย
คือว่านักลีเนาะป้าเนาะ นักปู้คนแล้วปู้ จะบ่อยากแล้ว จนบ่อยากแล้วโอ้ย ความหนักคนรอบนะพี่น้องรถเดียวผู้เดียวเนาะ ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อน
โอ้ย ร้อยน้ำเกินเบิดเลยเฮ้ย
จะน้อยใจฟังมากเลย
อ่า ใจฟังมา
ใครแน่เริ่มแจ้งแจ้งไปแน่ตะกี้มืดตึ๊บมา
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเนาะ โอ้ยยาม
ปั้นเลยมันมันที่ไป พระเจ้าจะไปปั้นนี่ก็ยันคนมานี่
บ่เพิ่นบ่ได้ปั้นเพิ่นว่า
เอาให้มันวิทย์รถ
โดยเอา
เบิดแล้วมันหมดเลยสบายดี
จังปั้นเนาะลุงเนาะ
เออมันอยู่ลุ่มเด้
แม่น
เพื่อจะสิค้นขึ้นไปมันมาตอนปั้นสิ
เป็นสอบ
มันวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดพ่อ
ให้มันหมดซะเนาะ เอาคืนดูครับ
ขายคือจะได้ราคาอยู่บ่
แต่ก็ได้เนาะจะลุกจะหุย น้องก็อยากให้น้องแล้วน้องเอ้ย ป้าลุงก็มาซอยบาทนี่ญาติผลห้ำเขาน้อง ไปไปไปเอ้ย
ช่วยกันหลายผู้หลายคนพี่น้องโอ้ ม่วนกับม่วนเมื่อยกับเมื่อย ทั้งม่วนทั้งเมื่อย นั่นน่ะมัดหนึ่งบ่ทั้งผู้ แม่นบ่บ่แม่นบ่
ไปไป
เฮ้ยเขามีเอารถเดียวอ่ะ
ดูว่า
เบิดบ่บ่เบิดนะ คือเบิดบ่
ลองเอาไปเรื่อยๆ เข้าเข้า
ยาวยาวไปเลย
ยาวยาว
มีผล มีผลของแท้เลยเนี่ย
แจ้งแจ้งมาบ่ทางนี้อยากมาอีกเลยเนาะลุง
มืดมาแล้ว โอ้ยเอาไปสักขางกันด้วยสิ มันเป็นร้ายนี่นี่เป็นขาง
เอาเอาเบิดให้นี่เลยจ้า
โดยโดยรถให้นี่สามให้เบิดเด้อ
โอ้ยลืมบ่ลืม ยุดยุด
สามให้ปลายเบิด
อยู่หมดคอยสิหาบดอกครับเฮ้ยล่ะ
เย้
โอ้ เอาให้ได้หมดละยานะลุง บ่ให้นะน้ำรถ
ยังของให้ไง
อย่ามันบ่หมด เพอเพอรถเดียวเลยนี่
บอกกันมันแห้งน้ำรถเดียว
อันนี้มันหนักนะลุงเนาะ หนักคึกๆเลย
ทางที่เขาใส่ได้ได้อยู่
โดย
โอ้ไปตรงไหนที่
<laughs>
เวลาให้ดูใช้ได้สองเที่ยวเลย
อ๋อ
เขานี่มันมันหนักเขานี่
นักกะลีได้เขานะ
มันเม็ดคือเม็ด
โดย
เดี๋ยวไปนี่ละพ่อแล้วเบิดนี่ละเราจะไปเอาแต่เด้อขาดังกล้องอะไรกันยา บ่หลายดอกนานน้อยนึง
พูดไปเอาอยู่พูด
เออเออเออพี่เจ้าถ่ายอยู่โฮมรถ เอาเบิดนี่ละไปถ่ายอยู่โฮมรถมาเนี่ย
ว่ามาย่านเด้ ย่านเฮาแต่ไปถาอยู่ห่มมาเลย
ใช้โฮมลุง มองเก้าบ่
ป้าออกแล้วแล้วจะขึ้นไปแล้ว อ่าอ่าอ่าพอพอพอเลย
เอาอยู่บ่ จนสร้างเขาห่มเด้อนั่น
เขาแล้วเนาะลุง
ง่ายเขาเลย
เออเขาสิมายืนตากแดดนี่บ่ไหวเด้
สร้างเขาห่มพุ่นน่ะ ลงมาเอาว่าซั่น สิเพิ่นรถสร้างเขาห่ม ห่มแล้วใช่นี่
มองเก้าพู้นแหล้วกัน
มีฝนพี่น้องฝนที่บ้านแล้ว
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี